สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับผมช่อง SandBoX และในคลิปนี้ผมจะมาเปิดหาตัวละคร Hu tao จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากได้ตัวนี้นะครับ ตัวละครธาตุไฟที่ช่วยทำ damage ในทีมของผมมีแค่คลีตัวเดียว จากที่ได้ลองทดสอบตัวละครและไปดูคลิปของคนอื่นนะครับ มันก็ค่อนข้างทำ damage ได้สูง และอีกอย่างก็เป็นตัวละครธาตุไฟด้วย ผมก็เลยอยากจะลองเปิดดูนะครับ เอาไว้ในทีม น่าจะช่วยทำ damage ได้มากขึ้น เพราะว่าในทีมผมตอนนี้ก็มีแค่น้ำแข็งลม ผมคิดว่าจะเอาธาตุไฟมาเล่นกับการอยู่นะครับ ที่เป็นธาตุน้ำแข็งน่าจะช่วยทำ damage ได้สูง จริงๆแล้วเพชรที่ผมเก็บไว้นะ ผมตั้งใจจะเก็บไว้เปิด Rosaria แต่ว่า Rosaria ก็เป็นสี่ดาว อาจจะหาได้ง่ายนะครับ แต่จะเปิดหกดาวหรือเปล่านั้นก็เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง ส่วนตัวละครห้าดาวที่ผมรออยู่จริงๆแล้วก็คือ Ayaka นะครับ แต่ Ayaka ก็ไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหนกว่าจะมา มีตัวละครสายโจมตีหลายๆธาตุไว้น่าจะดีกว่านะครับ ก็เลยคิดว่าตู้นี้ก็ลองเปิดดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ก็เพชรผมก็มีน้อยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่า Primogem ผมมีแค่ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ ก็คงคงจะเปิดได้ไม่เกิน แปดสิบ โลอ่ะ เท่าที่คำนวณดูนะ แต่ผมก็มีอ่าเพชรสีรุ้งอยู่นะ อีก ยี่สิบสอง เม็ด เดี๋ยวลองเปิดดูดีกว่า ผม เดี๋ยวลองไปเสี่ยงดวงกันดู ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ จริงๆแล้วผมชอบตัวละครธาตุน้ำแข็งนะ แต่จริงๆแล้วตัวละครธาตุน้ำแข็งก็สร้าง damage ได้ไม่จัดจ้านเท่าธาตุไฟนะครับ ก็เดี๋ยวลองเปิดดูว่าจะเป็นยังไง แล้วก็ตู้หน้าผมคิดว่าคงจะไปเปิด Rosaria แล้วครับ แต่ตู้นี้เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน ไม่ได้ก็เก็บการันตีไว้สำหรับตัวละครห้าดาวตัวหน้า ก็ไม่รู้ว่าตัวไหน เดี๋ยวลองเปิดดูเลยครับ สิบโลแรก สิบโลแรกก็ยังไม่มานะครับ ก็ยังเป็นสีม่วง กดข้ามไปเลยแล้วกัน ข้ามไม่ทันแล้วครับ เซียงหลิงผมหกดาวไปแล้วนะ เซียงหลิงอะโลที่ยี่สิบครับ อ้าวกดข้ามไม่ทันอีกแล้ว ซิงชิวได้ซิงชิวมาก็ดีนะครับซิงชิวผมเพิ่งสี่ดาวเอง ต่อไปโลที่ ไปโลที่สามสิบ ออกค่อนข้างยากเลยนะครับ ออกยากมาก ไอดีผมก็เกลือด้วย ตัวละคร การอยู่รอบที่แล้วตัวละครเซียวรอบที่แล้ว ก็เปิดจนการันตีนะครับถึงจะได้ ไม่เคยออกมาก่อนเลยไอดีผมอะไรเนี่ยเกลือสุดๆเลย ก็ได้ชงหยุนแล้วก็ดาบใหญ่ ต่อไปโลที่สี่สิบนะครับ ชงหยุนอีกรอบ ไปโลที่ห้าสิบ โอ้ไอดีเกลือครับไอดีผม ได้วิซิตนะครับสมุด ต่อไปหกสิบ ออกมาแล้วครับ ถือว่าออกเร็วนะตัวเนี้ย โอ้โห จีน อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหหลุดเหลวมาซะงั้น โอ้โห ผมว่าผมพอแล้วเหรอครับไม่เปิดแล้วนะ ไม่เปิดแล้ว หลุดเลทโอ้โห ก็เก็บการันตีไว้เปิดตัวละครตัวหน้าแล้วกันครับตัวนี้ก็ ถือซะว่าไม่มีดวง โอ้อะไรเนี่ยจะมีแถมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แถมหน่อยไม่น่ามีแล้วล่ะครับตัวแถม หลุดหลุดเลทครับหลุดเลท ได้จีน เฮ้อ ผมพอแค่นี้แล้วนะครับผมไม่เปิดแล้ว เพชรผมก็หมดแล้วครับ จากไพมอนเจม เจ็ดพัน แล้วก็มีเพชรสีลุงอีกยี่สิบเม็ด เกลือครับเกลือสุดๆอะไรกันครับเนี่ยหลุดเลทมาอย่างนี้แล้วก็ออกมาเร็วด้วยนะครับออกมาที่โลประมาณหกสิบหลุดเลทเป็นจีน เพราะฉะนั้นผมก็พอแค่นี้แล้วครับไม่เปิดแล้วเพราะว่าเพชรก็ไม่มีแล้วนะครับ เปิดไปยังไงก็ไม่ได้ เก็บการันตีไว้สำหรับตัวละครตัวหน้าแล้วกัน ตัวนี้ถือว่าไม่มีดวงสมพงษ์กัน ตัวละครนี้ถือว่าไม่มีดวงสมพงษ์กัน งั้นผมก็ไม่เอาก็ได้ แล้วก็ผมมีเพชรสีฟ้าอยู่อีกยี่สิบเม็ด เดี๋ยวลองเปิดนี่อีกสักยี่สิบโล เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงครับ จะได้ตัวละครหรือจะได้อาวุธห้าดาวหรือเปล่า ลองดูครับ เผื่อดวงดีนะ เผื่อดวงดีครับ โห สีม่วง อ่ะ ได้ ได้ซินหยานนะครับ ซึ่งซินหยานผมก็ยังไม่มีนะ ก็โอเคครับ ถือว่าได้ตัวใหม่ ไม่มีดวงครับ เกลือรัวๆ ไม่มีอะไรครับ หมดแล้ว มีแค่นี้ ตัวละครก็ไม่ได้นะครับ hu tao งั้นก็เดี๋ยวเก็บการันตีไว้สำหรับห้าดาวตัวหน้าแล้วกัน เพราะว่าตัวละครที่ผมรอก็คือ Rosaria นะครับ Rosaria อยากได้แน่นอน แล้วก็มี Ayaka ที่ผมอยากได้อีก แต่ถ้ามีห้าดาวมาระหว่างทางตรงนั้นก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าดีแค่ไหน หรือว่าน่าใช้แค่ไหน สำหรับตู้นี้ก็เกลือสุดๆครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ